คือคนชอบบอกว่ากูอวดรวยเว้ย ซึ่งกูอ่ะไม่ได้อวดรวย แล้วกูก็เกลียดมากๆเลยพวกชอบอวดรวย วันนี้ไปทำเล็บมาใหม่ค่ะ เล็บสวยจัง เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ของในกระเป๋าเยอะมาก กระเป๋าหนักจุง กำลังเดินทางไปห้างสรรพสินค้านะคะ รถติดจุม หาอะไรนะฮะ อะไรไม่ได้ยินเลยอะเดินห้างคนเดียวเหงาจ้อง ไม่รู้จะกินอะไรเลยอะหิวจุง ตาจะปิดละ ง่วงนอนจุง ต่อคิวเข้าแบงค์คนเยอะจุง ถึงบ้านแล้ว ขอเปิดประตูบ้านก่อนนะ เหนื่อยละ กลับบ้านไปดูละครดีกว่า ละครจบแล้ว อากาศร้อนจุง เฮ้อวันนี้ทั้งวันเหนื่อยจุง
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First bite that can't be broken.